สวัสดีครับแฟนหงส์แดงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์เช่นเคยครับ วิเคราะห์หลังเกม ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล 1-0 รูปเกมสูสีกันมากสำหรับคู่นี้ต่างทีมต่างรัดกุม ในวันที่ซาร่าเล่นไม่ออก อีกิติเก้ไม่เฉิดฉาย ฟอร์เรนเวียสโดนปิดตาย ยังมีพี่ Dominik Szoboszlai คนที่เด่นๆในวันนี้ นอกจากโซบอสไลแล้วยังมีวิลอสโคเคสที่โดดเด่น เอามานูเอเก้อยู่ทุกลูกเก็บทุกดอก2เซนเตอร์ผู้ผาหินของเราก็ไม่เบา เอาอยู่ทุกลูก เสียเตะมุมนึกว่าพายุฝน ดิแคนไลท์เตะมุมจนเมื่อยขา โดยอาร์เซนอลได้เตะมุมไป 8 ครั้ง ขณะที่ลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ 3 ครั้ง แต่โคนาเต้และเวอร์จิลกวาดเรียบลิเวอร์พูลคว้าชัย 1-0 ได้จากลูกฟรีคิกสุดงามของ Dominik Szoboszlai ในนาทีที่ 83 ซึ่งยิงโค้งข้ามกำแพงและเสียบมุมอย่างเฉียบขาด เกมนี้เป็นการยืนยันการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในฤดูกาล โดยทำคะแนนเต็ม 9 จาก 3 นัดแรก และขึ้นนำจ่าฝูง จุดเปลี่ยนสำคัญในเกม อาร์เซนอลถูกเล่นงานหนักตั้งแต่ต้นเกม เมื่อวิลเลียมซาลิบาบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ 5 นาทีแรก ลิเวอร์พูลมีประตูก่อน ถูก VAR ยกเลิกจากฮิวโก้เอกิติเก้ แต่ก็ยังมาในลูกวินาทีสุดท้ายจากโซบอสไล ฟอร์มผู้เล่นเด่น ลิเวอร์พูล Dominik Szoboszlai รับบทแบ็คขวาแทนตำแหน่ง ปิดเกมด้วยคะแนนสูงสุดด้วยฟรีคิกสุดสวย และการเล่นครบเครื่อง เวอร์จิล แวนไดค์นำเกมรับได้ดี มีความเป็นผู้นำสูง มิลอสเคอร์เคส เล่นเกมรับกับมาดูเอเกได้แข็งแกร่ง และเล่นสอดคล้องกับแนวรับได้ดี กองกลางเกรเวนเบิร์ช แม็กอลิสเตอร์ เวิร์ส แม้ไม่หวือหวาแต่สร้างสมดุลอย่างมีประสิทธิภาพ แอลิสันระงับเกมจากมุมของมาดูเอเกได้อย่างสำคัญ อาร์เซนอล วิลเลียมซาลิบาบาดเจ็บเร็วทำให้แนวรับขุนขาดสมดุลตั้งแต่ต้นเกม เดวิดรายามีจังหวะผิดพลาดเรื่องจ่ายบอลแต่ยังเซฟได้หลายครั้ง คริสเตียนมอสเคราที่เข้าแทนซาลิบาเล่นได้แข็งแกร่งเกินคาด เกมรุกของเจเคเรส เอเซ เอเดการ์ดยังไม่ทำประโยชน์มากพอ บทสรุปโดยรวม ลิเวอร์พูลพิสูจน์ความมั่นใจด้วยการคว้าชัยแบบหวือหวาในเกมที่เข้มข้น แสดงให้เห็นทั้งแท็กติกการเล่นและความเด็ดขาดของผู้เล่น การหายไปของซาลิบาถือเป็นจุดเปราะของอาร์เซนอลตลอดจนสภาพทีมที่ยังไม่ลงตัว เกมนี้ช่วยยืนยันว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่จ้องแชมป์จริงจัง เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่สล็อตกันครับ
มันสำคัญที่สุดคือ 3 คะแนนครับ เช่นเดียวกับ 2 เกมก่อนหน้านี้ มันเป็นเกมที่ยาก นี่ก็อีกหนึ่งเกมที่ยากสำหรับเรา เกมที่เจอกันระหว่างทีมนี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล มักจบลงด้วยผลใกล้เคียงเสมอ เช่น ปีก่อนที่ยังเสมอกัน 2-2 ทั้งที่เอมิเรตส์และแอนฟิลด์นั่นแสดงให้เห็นว่าเวลาเจอกัน มันมักจะเป็นการต่อสู้ที่เสมอกัน มิเคลอาร์เตต้าอยู่กับทีมมานานหลายปี เขาทำได้ดีมาก และถ้าลองดูรายชื่อผู้เล่นในทีมวันนี้ พวกเขาสามารถปรับสไตล์เป็นเกมที่เน้นเกมรุกแบบตรงกว่าได้ เราคาดหวังสิ่งนั้น แต่เราเตรียมพร้อมที่จะรับมือแล้ว
สำหรับคุณล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับความรู้สึกหลังเกม คอมเมนต์บอกกันได้เลย หากคุณชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง RedDevotee ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า You Never Walk Alone สวัสดีครับ